เรื่องราวประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และบุคคลสำคัญที่บรรณารักษ์มสธอยากเล่าให้ทุกคนได้ฟังกับรายการบรรณสารติดเล่า PODCAST
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบรรณสารติดเล่า PODCAST episode ที่สามครับ พบกับผมโยโยธินครุฑพันธ์บรรณารักษ์จากสำนักบรรณสารสนเทศ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ ในเทศกาลสงกรานต์นะครับ นอกจากเราจะสาดน้ำคลายร้อนกันแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่ช่วยคลายร้อนได้ดีนั่นคือข้าวแช่ครับ อาหารที่มีตำนานเกี่ยวกับวันสงกรานต์และกลายเป็นอาหารชาววัง เรื่องราวของข้าวแช่จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถรับฟังกันได้นะครับ กับรายการบรรณสารติดเล่า PODCAST episode ที่สามข้าวแช่สินบนเทวดาในวันสงกรานต์สู่อาหารชาววังครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับข้าวแช่กันนะครับ เรามารู้จักกับแหล่งข้อมูลที่ผมใช้อ้างอิงในวันนี้นะครับ ก็เป็นแหล่งข้อมูลจากสำนักวารสารสนเทศของเรานี่เองนะครับ เล่มแรกนะครับเป็นข้างสำรับมอญโดยคุณองค์บรรจุนนะครับ เล่มที่สองครับ เรื่องกระยานิยายครับ สารพันเรื่องราวน่ารู้จากรอบๆสำรับโดยสอพลายน้อยครับ บทความวารสารข้าวแช่ทำไมต้องแช่โดยสารีเวชศาสตร์ จากวารสารศิลปวัฒนธรรมครับ และข้อมูลจากหนังสือชุดนนทบุรีศึกษา หนังสือของสำนักบรรณสารสนเทศ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ซึ่งหนังสือที่ผมได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็สามารถหาอ่านแล้วก็มายืมได้ที่สำนักบรรณสารสนเทศ หรือว่าห้องสมุดมสธของเราได้เลยครับ มาดูกันที่ข้าวแช่ครับ ข้าวแช่เป็นอาหารที่ปรุงอย่างพิถีพิถันของชาวมอญที่ทำขึ้นในวันสงกรานต์นะครับ ซึ่งก็ ชาวมอญเนี่ยเรียกกันว่าเปิงสังกรานต์ที่แปลว่าข้าวสงกรานต์ ซึ่งข้าวแช่นี้ก็เป็นอาหารที่อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ เป็นอาหารที่มีตำนานเกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์นั่นเอง ตามจารึกวัดโพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับ ได้จารึกเรื่องราวตำนานวันสงกรานต์ว่ามีการพูดถึงการหุงข้าวแช่ เรื่องมีอยู่ว่าเศรษฐีท่านหนึ่งครับ เป็นผู้ที่เพียบพร้อมด้วยสมบัติ แต่ยังขาด ลูกที่จะมาสืบสกุลนะครับ ทั้งยังถูกนักเลงสุราในหมู่บ้านนะครับ ดูถูกดูแคลนเอาว่ามีทรัพย์สมบัติแต่ไม่มีทายาทสืบสกุล ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ต้องสูญเสียไปนะครับ ทำให้เศรษฐีเนี่ยมีความคับแค้นใจและก็อยากจะมีลูกให้ได้นะครับ จึงทำพิธีบูชาพระอาทิตย์พระจันทร์เพื่อขอลูก แต่ก็ยังไม่เป็นผล จึงได้ทำพิธีบูชาลุกขเทวดาครับ ซึ่งเศรษฐีเนี่ยเลือกทำพิธีนี้ในวันนักขัตฤกษ์ปีใหม่เป็นวันที่ราศีมีนย้ายเข้าสู่ราศีเมษถือเป็นวันมหาสงกรานต์ได้นำข้าวสารมาล้างให้สะอาดถึงเจ็ดครั้ง จนเม็ดข้าวสารนะครับใสบริสุทธิ์นำมาหุง แล้วก็นำขึ้นบูชารุกขเทวดาที่ต้นไทรพร้อมกับอาหารต่างๆ ประโคมดนตรี แล้วก็อธิษฐานจิตขอบุตรแก่พระไทรนะครับ พระไทรที่เป็นรุกขเทวดานะครับ ก็รู้สึกพึงพอใจกับการเซ่นสรวงบูชาของเศรษฐีเป็นอย่างมาก จึงได้ไปเฝ้าพระอินทร์นะครับ และให้พระอินทร์ประทาน บุตรให้กับเศรษฐีผู้นั้น เศรษฐีผู้นั้นจึงได้สมความปรารถนาได้บุตรเป็นธรรมบาลกุมารนะครับ กุมารผู้มีความเฉลียวฉลาด สามารถท้าพนันตอบคำถามเอาชนะพระพรหมได้ จนพระพรหมต้องตัดศีรษะเพื่อเป็นของเดิมพันนะครับทำให้เกิดตำนานสงกรานต์นะครับ มีนางสงกรานต์เชิญเศียรของพระพรหมนะครับ มาในวันมหาสงกรานต์ อย่างที่เราจะเห็นในขบวนแห่หรือว่าวันในข่าวต่างๆ ที่จะมีการมาบอกว่านางสงกรานต์ปีนี้มีชื่อว่าอะไรก็มาจากตำนานนี้นั่นเอง ซึ่งเรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยพอฟังดูแล้วก็เป็นตำนานวันสงกรานต์ที่ทำให้รู้สึกทานข้าวแช่เข้าไปแล้วมีอรรถรสมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับชาวมอญแล้วนะครับ พฤติกรรมของเศรษฐีที่ทำข้าวแช่บูชาเทวดาจนเกิดความสมความปรารถนาเนี่ยทำให้เกิดพิธีกรรมของชาวมอญนั่นก็คือการหุงข้าวแช่เพื่อบูชาเทวดาในวันสงกรานต์ ซึ่งพอเป็นอาหารที่ใช้เส้นสวงบูชาเทวดา พิธีกรรมจึงเกิดขึ้นครับ ก็จะมีการนำข้าวสารเจ็ดกำมือนะครับ มาซ้อมหรือว่ามาตำเนี่ยเจ็ดครั้ง แล้วนำมาล้างให้สะอาดเจ็ดครั้งอีกเหมือนกันครับนำมาหุงซึ่งถ้าเกิดตามอย่างพิธีกรรมอย่างโบราณเลย ก็ต้องหุงกันกลางแจ้ง แล้วก็ในคุณหนังสือของคุณสอพายน้อยได้กล่าวไว้อีกว่า ถ้าเกิดทำกันอย่างโบราณเนี่ยมีการตั้งราชวัตรฉัตรธงกันเป็นพิธีการจริงจังเลยครับ จากพิธีกรรมการทำข้าวแช่บูชาเทวดานะครับ ที่ชาวมอญยึดถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน ก็กลายมาเป็นประเพณีนะครับ ที่ชาวมอญจะตั้งศาลบูชาเทวดาด้วยข้าวแช่นำข้าวแช่มาถวายพระที่วัดนะครับ เพื่อสร้างบุญสร้างกุศล ซึ่งพิธีกรรมและก็ประเพณีเหล่านี้เราจะพบเห็นได้ในไทยในแหล่งชุมชนมอญนะครับ ซึ่งยกตัวอย่างเช่น ชุมชนมอญที่เกาะเกร็ดนะครับ ก็จะมีการแห่ข้าวแช่ไปยังวัดปรมายิกาวาสนะครับ เพื่อบูชาพระถือเป็นงานบุญใหญ่ของชุมชนเลย การทำข้าวแช่เป็นวัฒนธรรมที่อยู่คู่ชาวมอญมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับเมืองไทยข้าวแช่กลายเป็นที่รู้จักของชาววัง เมื่อมีสตรีของชาวมอญเข้าถวายตัวเป็นข้ารับใช้ฝ่ายใน เป็นเจ้าจอมหม่อมห้ามของพระเจ้าแผ่นดิน จึงได้นำข้าวแช่ไปเผยแพร่เข้าสู่ในวังทำให้เกิดสูตรข้าวแช่ต่างๆ พัฒนาต่อยอดจากข้าวแช่ของมอญเนี่ยให้มีเครื่องเคียงที่วิจิตรพิสดารเช่นการแกะสลักผักให้ดูสวยงามเหมาะกับการขึ้นโต๊ะเสวยสำหรับชนชั้นสูงในยุคนั้น แล้วก็มีการรับประทานข้าวแช่เพื่อดับกระหายคลายร้อน มีการใส่เกล็ดพิมเสนลงไปนะครับ เพื่อรับประทานไปแล้วรู้สึกมีความเย็น แล้วก็รับประทานคลายร้อนในวันสงกรานต์อย่างที่กล่าวไปสำหรับ เจ้าจอมที่ทำข้าวแช่ได้ถึงลือแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดนะครับ คือเจ้าจอมมันดาซ่อนกลิ่น เจ้าจอมมารดาแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ท่านเป็นมอญมีชาติตระกูลครับ ที่ชำนาญในการทำข้าวแช่ได้ดีกว่าใครๆ ข้าวแช่ของคุณจอมได้ขึ้นโต๊ะเสวยพระเจ้าแผ่นดินถึงสามรัชกาล นั่นก็คือรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่สี่ และก็รัชกาลที่หกครับและคุณจอมมารดาซ่อนกลิ่นนี่เองครับ ที่ทำให้ข้าวแช่ชาววังกลายเป็นที่แพร่หลาย ก็คือเหตุเกิดเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงเสด็จแปรพระราชฐานไปยังพระราชวังนครคีรีหรือว่าเขาวังอะครับที่จังหวัดเพชรบุรี เจ้าจอมมารดาก็ได้เสด็จก็ได้ตามเสด็จไปด้วยในครั้งนี้ ได้ถวายงานเกี่ยวกับห้องเครื่องครับ ข้าวแช่จึงถูกถ่ายทอดไปให้กับเหล่าข้าหลวงในห้องเครื่อง และก็แพร่หลายสู่สามัญชนในย่านเมืองเพชรบุรี จนทำให้เกิดข้าวแช่เมืองเพชรอย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน จากที่ได้เล่าถึงเรื่องราวของข้าวแช่ไปแล้วนะครับทำให้ผมเกิดข้อคิดได้สองข้อก็คือข้อหนึ่งครับ ข้าวแช่เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความลื่นไหลทางวัฒนธรรมของคนไทยได้เป็นอย่างดี แม้ว่าภูมิปัญญานั้นจะเป็นภูมิปัญญาของคนต่างถิ่นที่เรารับเข้ามา แต่ก็สามารถที่จะพัฒนาและก็ต่อยอดให้เหมาะสมและก็เข้ากับวิถีชีวิตของคนไทยได้ ในข้อที่สองครับ ภูมิปัญญาด้านการปรุงอาหาร ไม่ได้ปรุงเพื่อรับประทานให้อิ่มอย่างเดียว แต่เป็นการปรุงเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด อย่างเช่นข้าวแช่ ที่ปรุงเพื่อดับกระหายคลายความทุกข์จากความร้อนในเดือนเมษายน และผู้ฟังล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการ ทำข้าวแช่หรือรับประทานข้าวแช่ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้ หรืออยากให้บรรณสารติดเล่าของเราเล่าเรื่องอะไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้ครับ ครั้งหน้ารายการบรรณสารติดเล่าของเราจะเอาเรื่องอะไรมาเล่า ก็สามารถติดตามรับชมกันได้ทุกวันที่หนึ่งและก็วันที่สิบหกของทุกเดือนเวลาหนึ่งทุ่มตรง วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ